ครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ วันนี้ Hello Lanna ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมวัด ที่อยู่ใน จังหวัดน่านอยู่นะครับเพราะเรามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านกัน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมหรือไหว้พระที่วัดศรีมงคลหรือวัดก๋ง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ท่านพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงของวัดนี้คือหลวงปู่ก๋งนะครับภายในมีความสวยงาม ขนาดไหนเพียงใด เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีอีกรอบนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมวัด ศรีมงคลหรือวัดก๋ง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคสีมา ตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียง ก็คือหลวงปู่ก๋ง ครับบริเวณ วัด มีลานหรือจุดชมวิว เป็นระเบียงกว้าง หากมาเที่ยวในช่วงฤดูทำนาก็จะเห็นวิวของนาข้าวเขียวขจี ซึ่งมีทัศนียภาพอันงดงาม มองเห็นทุ่งนาเขียวขจีแล้วยังเห็นทิวเขายอดดอยของดอยภูคานะครับตรงข้างหน้าเนี่ยครับเป็นดอยภูคานะครับ เรียงรายสลับซับซ้อน มีหมอก ขาวนวลลอยเด่นอยู่บน ยอดเขานะครับ บริเวณทุ่งนาก็จะมีสะพานไม้ไผ่ เชื่อมจากตัววัดลงไป ให้ท่านได้เดินเล่นถ่ายภาพแล้วก็ ไป นั่งดื่มกาแฟได้นะครับบริเวณกลางทุ่งนา มีไว้บริการให้ ท่านด้วย บริเวณด้านหน้าของวัดนะครับถ้าเดินเข้ามาก็ยังมีกระท่อมไม้ไผ่ ชื่อว่าเฮือนมะเก่า ภายในวัดมีข้าวของเครื่องใช้โบราณ สามารถเข้าไปชมและถ่ายภาพได้ ครับเราจะไป บริเวณพระกุฏิ สงฆ์โฮงล้านนานะครับซึ่งประดิษฐาน พระหยกเขียวสิงห์น่าน น้ำหนักถึง สามพันเก้าร้อย กิโลกรัมหรือ สามจุดเก้า ตันนะครับ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคล ให้กับตัวเราเองหรือว่าครอบครัว ในการ เดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านในครั้งนี้นะครับ ครับเราก็จะไป นมัสการพระประธานในพระวิหารของวัดศรีมงคลนะครับ พระวิหารของวัด ศรีมงคลภายในมีองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ รวมถึง บริเวณฝาผนังของวัดทั้งสี่ด้านนะครับมีจิตรกรรมฝาผนังที่มีความงดงาม เลียนแบบการวาดของจิตรกรชาวน่านซึ่งวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่วัดภูมินทร์และวัดหนองบัว ของจังหวัดน่านอีกด้วยนะครับ กับบรรยากาศโดยรอบของวัดนะครับ เน้นตกแต่ง แบบไทยล้านนา อนุรักษ์ของเก่าในอดีต บริเวณลานชมวิวของวัด ก็ได้จัดทำเป็นซุ้มและ จุดชมวิว ให้ถ่ายภาพ สวยๆครับอยู่หลายจุด มีบรรยากาศให้พักผ่อนหย่อนใจ อยู่ภายในวัด ศรีมงคลแห่งนี้นะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการเดินทาง มาวัดก๋งศรีมงคลนะครับ จากตัวจังหวัด น่านมุ่งหน้ามายังอำเภอท่าวังผาประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ เข้าเขตอำเภอท่าวังผาถึงถนนสี่เลน บริเวณหน้าโรงเรียนท่าวังผา มีเลนกลางตัดเลี้ยวขวาจากตำบลท่าวังผาถึงตำบลจอมพระ เส้นทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรก็จะถึงวัดศรีมงคล ในการเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว หรือว่าติดกระแสของการท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชมวัดสวย ก็มีให้ชมแบบตื่นตาตื่นใจ หรือหากใครเป็นสายรักธรรมชาติชอบภูเขาทะเลหมอก มาเมืองน่านก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะมีหลากหลายเส้นทางที่ให้เที่ยวกันแบบเต็มอิ่ม เพราะเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของทิวทัศน์ ภูเขาเขียวขจี ยิ่งมาเที่ยวในฤดูฝนก็จะได้รับความ รู้สึกสดชื่นและเขียวขจี ครับสำหรับเส้นทางถนนสาย นี้นะครับเราสามารถทะลุไปอำเภอปัว หรือไปอำเภอ บ่อเกลือจังหวัดน่านได้นะครับ และเป็นเส้นทาง ขึ้นเขาดอยภูคานะครับเป็น ถนนธรรมชาติ บริเวณสอง ฝั่งถนนจะเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ หาดูได้ยากนะครับ เส้นทางสายธรรมชาติสวยๆของจังหวัดน่านในเส้นทางนี้ก็สามารถเดินทาง ไปอำเภอปัวได้นะครับ ครับ อำเภอปัว ยังมีความเป็นธรรมชาติ สูงมากนะครับวิวสวยอากาศดี ผู้คนน่ารัก ปัวเป็นเมืองที่สีเขียว ในหุบที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแสนงดงาม เป็นที่อยู่ของผู้คนหลากหลายเชื้อชาตินะครับเป็นคนไทยลื้อ ชาวไทยภูเขา เผ่าม้ง เผ่าเมี่ยนหรือลัวะ แต่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยลื้อที่มีประเพณีและวัฒนธรรมเป็นของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการแต่งกายแบบพื้นบ้าน อย่างเช่นผ้าทอไทยลื้อ ที่สร้าง ชื่อมาช้านานนะครับกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอำเภอแห่งนี้ ในช่วงฤดูทำนาเราก็จะได้เห็นไร่นาเขียวขจี ห้อมล้อมด้วยขุนเขาพร้อมสายหมอกบาง ในฤดูหนาวเราก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น ถ้ามาเที่ยวเมืองปัว เน้นพักผ่อน ยังที่พักที่มีให้เลือกมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา ครับสำหรับ Hello Lanna ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับทที่ติดตามรับชม คลิปต่อไปเราจะพาท่านไปที่วัดภูเก็ต อำเภอปัวนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามและมีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งของ อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายรายการนะครับ หากท่านชื่นชอบ โปรดกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับเพื่อ เราจะลงคลิป สถานที่ต่างๆที่เราได้ไปท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นวัดที่สวยๆงามๆนะครับเราจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใน คลิป ต่อๆไปนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ